ชาติตักบาตรร่วมขันเรามาส่งดอกไม้รอบต้นสาธุติปิติปิโสวิเตเตเตติเตเตพัฒนาในจิตนานาพุทธตัง มีโอกาสทำบุญยิ้มยิ้มหน่อยไหนโยมนะทำหน้าคนเฒ่าแทนผู้เฒ่าเนี่ยนะ จะได้แทนผู้เฒ่าที่มองว่าหลวงปู่ไม่ได้นะ ห้ามจะโยมว่า ที่จะได้ดูแผลยิ้มแล้วยิ้มแล้วดูทำเป็น แบงค์ใส่ใจแบงค์แล้วโยมนะเพชรมาทำเองนะโยมนะทำเองเรามีโอกาสที่เราจะได้ทำบุญเอาไว้นะโยมนะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พาทุกคนมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะ ที่วัดวีรโชติหิรัญญาราม อยู่ที่ตำบลหน้าพระลานอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีค่ะ พอมาถึงก็รถเต็มเลยนะคะ รถเยอะมาก โอ้โห
ไอ้ถังมันจะกัดขาดหมดแล้ว ขาดไปหลายคู่แล้วเนี่ย
รถก็หลั่งไหลเข้ามาตลอด
ใส่มาเนี่ย
ตามยัง เอ๊
เข้าตรงไหนวะ
เข้านี่ไหมอะ น่าจะเข้านี่แหละ
ไปตรงนี้กัน
หลานแปดทิศภาคคุมลูกในเม็ดได้ผืนละ900 199 บาทยอมไหนที่จะเป็นเจ้าภาพร่วมกันได้นะโยมนะ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสทำบุญเอาไว้นะโยมนั้น 199 ยอม
กลางคืนคนน่าจะเยอะอยู่เนาะ กลางคืนคนน่าจะเยอะดูแล้วอ่ะ
9 9 9 9หน้าก้าวไกลก้าวไปเรื่อยๆก้าวทีละขั้นก้าวให้มั่นคงนะโยมได้
เขามีดนตรีด้วยนะแต่ไม่รู้วันนี้ใครไม่รู้ป้ายเมื่อกี้ เราต้องไปซื้อดอกไม้
เพราะฉะนั้นนะโยมนั้นเรามีโอกาส
โน่นโน่นโน่นกองอำนวยการนะพี่ปุ๊
199นะโยมนะว่ายังไงลูก อ๋อนะโยมนะเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่เราจะได้สั่งสมบุญบารมีของเรา ดูก่อนว่าเป็นยังไงนะไอ้ตัวเล็กนะไอ้ตัวเล็กอยู่ชั้นไหนลูก อยู่ชั้นไหนโอ้ดีโยมได้ มันไม่แน่เสมอไปนะโยมนะ เอาคณะคุณโยมคนไหนที่เดินทางมาแล้วเรามีโอกาสสั่งสมบุญบารมีของเราหาทำบุญร่วมชาติตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันเราส่งดอกไม้รอบต้น สาธุติปิติปิโสวิเตเตเตติเตเตพัฒนาในจิตนานาพุทธตังมาริปตังพุทธปัจจโยโมพุทธายะยะตาพุทโธนะพุทธตังพุอาปาปฏิบัติเตสันตุนามาพุทธนาวิเต เลยรถเลยลาเลยมาขี่ควายจุกไหมมันจะได้ที่หนึ่งนั้นรวยเข้าเกี่ยมรวยเข้าสารรวยช้างอาไฟรวยว่าไฟรวยออกรวยพุทธังบามังยัน ทำมาทำมาทองน้องทางเรามาเป็นเศรษฐีมั่งมีที่ตกกันต่อไปมาเป็นมนุโมพุทธายะเจ้าข้าตลอดและโยมนะ มีโอกาสทำบุญยิ้มยิ้มหน่อยไหนโยมนะทำหน้าคนเฒ่าแทนผู้เฒ่าเนี่ยนะ จะได้แทนผู้เฒ่าที่มองว่าหลวงปู่ไม่ได้นะ ห้ามจะโยมว่า ยิ้มมาโยม เงินทองไหลเพราะรอยยิ้มนะโยมนะถ้าเราหน้าบึ้งๆแล้วตังก็ไม่เข้าคนก็ไม่เข้านะโยมนะเพราะฉะนั้นยิ้มไว้นะโยมนะ ทำงานทำบุญแล้วก็ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มมาเพราะบ้านเมืองไทยนี่เป็นสยามเมืองยิ้ม นะยิ้มแค่ยิ้มแฉยิ้มแล้วรวยยิ้มแล้วมีความสุขโยมนะ แล้วก็ถ่ายรูป เอาขอให้รวย40 ล้านนะโยมนะสาธุนะโยมนะ เอามีโอกาสสั่งสมบุญบารมีลอตเตอรี่อยู่ตรงนี้6 ล้านก็มีนะโยมนะมี2 ล้านมีปัญหานะโยมนะอย่าไปซื้อนะ เอาแค่6 ล้านพอนะ เอาโยมนะลอตเตอรี่อยู่ตรงหน้าหลวงปู่นะโยมนะตัวไหนที่กำลังดูมาโยมนะเรียกได้นะโยมนะอันนี้ก็มีโอกาสนะ เอาเรามีโอกาสที่เราจะได้ซื้อลอตเตอรี่ อาคณะคุณโยมนาสาธุนะโยมนะ นี่โยมมาอีกแล้ว100 บาทรวยอีก100 ล้านโยมสาธุนะโยมนะอาทำบ่อยนะโยมนะ100 บาทรวย100 ล้านนะ โอ้สาธุนะโยมนะดูริบบิ้นด้วยนะโยมนะดูริบบิ้นของเราด้วยนะโยมนะเจ้าหน้าที่ของเราแต่ละตัวนี่มันเรียบไม่อยู่นะ อาคณะคุณโยมคนไหนที่มาแล้วนะโยมนะจุดธูปจุดเทียนที่นี่นะโยมนะอธิษฐานจิตอธิษฐานใจของเราไว้ให้เป็นสิริมงคลเสริมดวงเสริมมงคลนะโยมนะ
วันนี้เป็นวันที่2ของการปิดทองฝังลูกนิมิตนะคะวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม
เอามาอีกแล้วนะโยมนะของคน
คนก็เยอะมากๆเลยนะเรามาถึงวัดประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งค่ะ
40 ล้านโยมสาธุนะโยมนะ เอาของให้รวย40 ล้านนะโยมนะ เอามาอีกแล้วด้านนู้นนะมาเล็กๆมาทางนี้นะโยมนะมันเนบมาทางนี้นะ ริบบิ้นของเราเก็บติดริบบิ้นด้วยนะโยมนะเพราะลมมันแรงนะโยมนะ เอาเมื่อคืนนี้นะโยมนะหลวงปู่อยู่ถึง5 ทุ่มแล้วมันอากาศมันเย็นลงมานิดๆนะโยมนะ มันก็น่าจะโยมแล้ว 100 บาทนะโยมนะ
ปิดทองฝังลูกนิมิตเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวพาทุกคนชมความงดงามของอุโบสถ
100 ล้านโยมสาธุนะโยมนะ เรามีโอกาสสั่งสมบุญบารมีของเรานะ
ที่วัดวีรโชติหิรัญญาราม เป็นอุโบสถทองคำ เหลืองอร่าม
เรามีโอกาสได้โยมนะ
สวยงามมากๆเลยค่ะ
เรามีโอกาสสั่งสมบุญบารมีของเรานะ
พาวนดูอีกรอบหนึ่งนะ
ล้านโยมสาธุ
เมื่อกี้ตอนที่ปิดทองฝังลูกนิมิตก็ ทำด้วยจิตศรัทธาก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ มาถ่ายหลังจากที่ปิดทองฝังลูกนิมิตเสร็จแล้ว
นะโยม
โบสถ์ทองคำก็จะล้อมรอบด้วยพญานาค
อันนี้นะ เราช่วยกันดูแลนะมีบุญทำเองนะโยมนะรวยเองนะโยมนะ
แล้วก็ มีน้ำด้วยค่ะ มีน้ำอยู่
เทเองทำเองรวยเองนะโยมนะเก็บติดริบบิ้นด้วยนะโยมนะเพราะเอาริบบิ้นเป็นประธานให้นะโยมนะ
รอบๆนะคะ น้ำรอบอุโบสถทองคำ
เอามาอีกแล้ว20 บาทรวยอีก20 ล้านโยมสาธุนะโยมไปแล้ว20 บาทรวย 20 ล้านโยมสาธุนะโยมนะเอาก็ได้เอาเหรียญใส่ในบาตรถ้าเราคนใจแบงค์ใส่ในแบงค์นะโยมนะเพชรมาทำเองนะโยมนะทำเองรวยเองนะโยมนะทำเองรวยเองนะโยมนะเพราะฉะนั้นเรามีโอกาสนะโยมนะคนมาแล้วนะโยมนะคนไหนที่จะเป็นใจบุญนะโยมนะ
แล้วก็มีพญานาค ล้อมรอบอุโบสถ
ถ้าเราโยมคนไหนที่เดินทางมาแล้วเรามีโอกาสสั่งสมบุญบารมีของเรา เขาบอกว่าต่อเงินต่อทองต่อข้าวต่อของต่อกิจการร้านค้าต่อบุญพัฒนาต่ออายุต่อคุณงามความดีต่อบารมีต่อแบงค์แข่งบุญกันที่พระบาทรอยฟ้านะโยมนะ ทำบ้านที่ของเราก็จะเลยไปทั่วนะโยมนะเพราะฉะนั้นจะอยู่เป็นที่ก็ไม่ได้นะโยมนะ
ถ่ายไปถ่ายมามือร้อน
เพราะฉะนั้นเราก็มีโอกาสเราต้องทำเองนะโยมนะ
อ้าว
ทำเองชงเองกินเองนะโยมนะรวยเองนะโยมนะ เรามีลอยฟ้าของเราท่านเงินมั่นทองนะโยมนะเรามีโอกาสที่เราจะได้สั่งสมบุญบารมีของเรายิ่งทำยิ่งได้ยิ่งทำยิ่งรวยยิ่งทำยิ่งสวยยิ่งทำก็ยิ่งมีเสน่ห์เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสที่เราจะได้ทำบุญเอาไว้นะโยมนะ
หลังจากที่พาทุกคนเวียนซ้ายชมความงดงามของอุโบสถทองคำแล้วเดี๋ยวเราไปลอด
ทำมั่นเงินมั่นทองเราก็ยกมือท่วมหัวนะโยมนะ เราก็ได้บอกว่าเงินทองกองท่วมหัวนะโยมนะ
พาทุกคนไปลอดใต้อุโบสถหรือว่าใต้โบสถ์กันนะคะ
ถ้าคณะคุณโยมที่เดินทางมาแล้วเรามีโอกาสสั่งสมบุญบารมีของเรานะ
หลวงพ่อฤาษีลิงเมื่อกี้ก็มารับน้ำมนต์แล้วก็ ลอดใต้โบสถ์ไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ นี้พาทุกคนมา อีกรอบหนึ่งค่ะ ขวดน้ำแพ็คๆที่เราเห็นคือขวดน้ำมนต์นะคะ เราก็ทำบุญแล้วก็นำน้ำมนต์กลับไป
เอาเดินตรงเข้ามา
ที่บ้าน
เอาคณะคุณโยมนะโยมนะทำไม 20 บาทไปแล้วนะโยมนะ
เป็นสิริกลางคืนมีดนตรีด้วยนะ แต่ว่าวันนี้ นักร้องคนไหนไม่ดูมาเหมือนกันใช้
100 บาท 100 ล้านนะโยมนะสาธุนะโยม20 บาท 20 ล้านโยมสาธุนะโยมนะ
ไปอาบได้ค่ะ หรือว่าประพรม
เพราะเรามีโอกาสติดเอาไว้นะโยมทำเองทำเองกินเองนะโยมนะเขาบอกว่าทำเองกินเองนะโยมนะรวยเองเขาว่าอย่างสนา
นี่นะคะ น้ำมนต์
เขาบอกว่าให้ใครทำให้เราทำเอง
ตอนนี้ก็เดินออกมาด้านนอกแล้วคนก็เยอะกว่าเดิมอีกนะ น่าจะเป็นเวลา ช่วงเย็นของวันอาทิตย์นะคะ วัด วีรโชติหิรัญญาราม ก็คือถ้าเกิดมาจากเส้นเพชรบูรณ์นะคะ ยูเทิร์น มาก็จะมีทางเข้าติดกับถนนเส้นเพชรบูรณ์หล่มสักเลย หลังจากปิดทองฝังลูกนิมิตเสร็จแล้วตอนนี้มากราบสักการะหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ฉลอง 100 ปีชาตกาล พระเดชพระคุณ หลวงพ่อพระราชพรหมยานมหาเถระ หรือว่าหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดจันทาราม หรือที่เรารู้จักกันว่าวัดท่าซุงที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ